สวัสดีค่ะทุกคน เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ในชีวิตนี้เกือบทุกอย่างใช้เงินนะคะโดยเฉพาะสุขภาพ อย่าลืมเก็บเงินกันนะคะ
พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่โมฮัมเหม็ดที่ 6 ที่นี่ถือเป็นหัวใจของวงการศิลปะโมร็อกโกยุคใหม่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 10 ปี ใช้งบไปมากกว่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แค่ฟังก็รู้แล้วว่าพิเศษแค่ไหน ตัวอาคารสวยมาก ได้แรงบันดาลใจจากลวดลายสถาปัตยกรรมโมร็อกโกดั้งเดิม แต่ปรับให้ดูโมเดิร์นทันสมัย ภายในจัดแสดงงานศิลปะของชาวโมร็อกโกกว่า 150 คน รวมรวม 400 กว่าชิ้นเลย พอเข้ามาเดินอยู่ในนี้จะรู้สึกได้เลยว่า ศิลปะไม่ใช่แค่ของตกแต่ง แต่คือจิตวิญญาณของคนโมร็อกโกจริง ๆ ค่ะ
อันนี้มีลูกศรเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร มีเสียงด้วยลึกลับเวอร์นะ วีดีอ่ะ ทุกคน คือดีอ่ะ
พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งอยู่ในเมืองราบัตเมืองหลวงของโมร็อกโกค่ะ ที่นี่อาจจะไม่คึกคักเท่ามาราเกช แต่มีความสงบเรียบง่าย แล้วก็อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของศิลปะและประวัติศาสตร์ทุกมุมเลย อันนี้เป็นร้านของฝากนะคะ กุ๊กกิ๊กน่ารักมาก หนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของราบัตก็คือหอคอยฮัสซันค่ะ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศ 1195 ในสมัยสุลต่านยาคูบเอลมันซู คือพระองค์ตั้งใจจะสร้างมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกของตอนนั้นเลยนะคะ แต่ว่าท่านสุลต่านเนี่ยสิ้นพระชนม์ก่อนนะคะ งานก่อสร้างก็เลยต้องหยุดลง เหลือเพียงไว้หอคอยที่สูงประมาณ 44 เมตร กับเสาหินอีกหลายต้นที่ยังตั้งอยู่นะคะ และต่อมาในปีคศ 1755 เนี่ย ก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้ส่วนที่เหลือพังทลายลงไปอีก แต่ทุกวันนี้หอคอยฮัสซันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของราบัตไปแล้ว
น่ารักอะแต่คนเดียวไม่เหงา นะคะ เนี่ยทุกคนเห็นปะที่จริงอะคือพระองค์ปกติมันเท่านี้ใช่ไหมคือพระองค์จะสร้างขึ้นไปอีกอันนึง คือมันจะสูงมากๆนะในสมัยนั้นณโมเมนต์นั้นอะ
ตรงข้ามของหอคอยฮัสซัน ก็เป็นสุสานของกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 ค่ะ ผู้ที่พาประเทศโมร็อกโกได้รับเอกราชจากฝั่งฝรั่งเศส อาคารนี้สร้างด้วยหินอ่อนสีขาวทั้งหลัง หลังคาเป็นกระเบื้องสีเขียวสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งออกแบบโดยสถาปนิกชาวเวียดนาม ผสมผสานศิลปะตะวันออกและโมร็อกโกได้ลงตัวมาก นี่คือโลงศพของกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 5 นะคะ แล้วก็ข้างๆสองอันนั้นจะเป็นของพระโอรสของพระองค์ทั้งสององค์ค่ะ คือเจ้าชายมูไลอับดัลเลาะห์และกษัตริย์ฮัสซันที่ 2 หรือพระราชบิดาของกษัตริย์องค์ปัจจุบันนั่นเอง บรรยากาศภายในเงียบสงบ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สวยจนหยุดหายใจจริงๆ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังเป็นสุสานโมฮัมเหม็ดที่ 5 นะคะ คือกษัตริย์คนนี้เนี่ยทำให้โมร็อกโกนะคะได้รับเอกราชจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ขอโทษได้ไหมที่มองเป็นพระ ทุกคนแต่มันจะมีทหารกับม้านะอยู่ข้างหน้า เรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเหม็นอะ ทุกคนไปแหละ คนเดียวที่แปลว่าคนเดียวจริงๆ สนุกอะสนุกจริงๆอะ เที่ยวคนเดียวข้อดีก็คือ เราอยากเดินยังไงก็ได้อยากใช้เวลานานแค่ไหนก็ได้ แต่มันแค่จะเหงาตรงที่ไม่มีใครถ่ายรูปให้หรือว่า ไม่มีเพื่อนคุย แต่เราก็คนเดียวได้ ไม่เป็นไร นั่นแหละ <laughs> วันนี้นะคะ คาดการณ์ว่าเราจะเดินไปประมาณ10 กว่าโลเลยนะ คือเราเดินเยอะมากอะ แล้วเราก็พูดเยอะมากด้วย วันนี้เป็นวันที่พูดเยอะมาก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  เหมือนเชียงคานเลยอะเชียงคานปะ
และเราก็ลงมาเดินที่ตลาดอะไรก็ไม่รู้นะคะ center คือเรามาตามหาลิปสติกที่มันเป็นเหมือนสีชาติของไทยอะสีแดงๆ mission เราคือแค่นี้เลย ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ feel street food นะ แล้วก็เป็นร้านของฝาก feel เชียงคานปะแล้วเราก็ได้ของฝากกลับไปให้พ่อกับแม่นะคะ แล้วก็ของเรา นิดนึง
นี่ไง เขาบดอัลมอนด์อะทุกคน คืออะไรอะ คืออะไรก็ไม่รู้ มึงโมร็อกโกใช้ชีวิตง่ายกว่าอยู่อาบูอีก ง่ายกว่าเยอะเลย คืออยู่เนี่ยมึงเจอแบบกอดกันจูบกันจับมือกันคือได้เลยนะเว้ย แต่อยู่อาบูอ่ะมึงโดนจับนะคะ คนเราได้ของมาแล้วนะเราได้มาสองสามอย่างนี่แหละ คือเราอะมาตามหาไอ้ลิปสีชาติ ใช่สีชาติทาปากเหรอเขาเรียกอะคือเราจะเอาไปลองนะคะ เพราะว่าเราเห็นเยอะมากใน TikTok แล้วเราอยากลองคือตอนนี้เราได้แล้ว mission complete แล้วเราก็จะกลับ
ราบัตอาจจะดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยชีวิต ศิลปะ และเรื่องเล่าจากหลายยุคสมัย เมืองนี้ไม่เร่งรีบ ไม่หวือหวา แต่ถ้าได้มาสักครั้งคุณจะตกหลุมรักแน่นอนค่ะ
ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราได้วันนี้ นี่จะเป็นอาหารไทยนะคะของร้านไทยทำนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ แต่ว่าไปกินที่ร้านแต่ว่าให้เยอะมากนะคะ ก็เลยขอเขาห่อกลับนะคะ มีผัดกะเพราแล้วก็ตำแตง อร่อยมาก รสชาติคนไทยที่สุด ใครที่มาเที่ยวราบัตโมร็อกโกนะคะ ไปที่ร้านพี่เขาได้เลย พี่เขาน่ารักมาก เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยนะคะเห็นปะไม่อยากแกะกลัวมันแตก นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปฝากพ่อกับแม่ที่ไทย เอาเป็นแบบไปวางแจ่วหรือว่า วางผลไม้อะไรอย่างงี้ นี่น่ารักมาก ซื้อมาให้ตัวเองจ้าดานมันคือวันที่ทุกคนไง น่ารักว่ะ โคตรจะ อันนี้ได้มาในราคา 75 ดอลลาร์นะคะโมร็อกโก แล้วก็อันนี้ 25 ดอลลาร์โมร็อกโกนะ แต่ว่าอันนี้น่ารัก น่ารักที่สุดเลย เนี่ยมันมีหลายเดือนด้วยเนาะ November December September June July May January February น่ารักอะ น้องจะอยู่กับผมตลอดไป และก็ อันนี้คือเราไปตลาดอันนี้เพื่อที่จะตามหาตัวนี้เลยนะ มันคือ ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไร แต่ถ้าเป็นที่ไทยใช่ไหม ถ้าเป็นบ้านเราเขาจะเรียกแบบชาติทาปากปะ feel เหมือนอุทัยทิพย์
หรือเปล่านะ คือเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ เขาบอกว่าอยู่ได้2 อาทิตย์ คือติดปากเราเนี่ย2 อาทิตย์ คือจะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่า สีก็เหมือนคุณยายเคี้ยวหมากอยู่ นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเป็นคุณยายเคี้ยวหมากหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ที่ไปเที่ยวมาคือเหนื่อย มาก แต่ก็คุ้มแล้วก็ happy มากๆนะคะ รู้สึกว่า เป็นการเที่ยวที่สบายใจนะ คือไปคนเดียวทำอะไรสบายตัวมากคล่องตัวมาก แต่ว่าเดินเยอะมากนะคะ เล็บขบน่าจะขึ้นแหละ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ